สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ของลุงอืดอาดหัวลานทุกคน ยินดีต้อนรับ สู่ช่องซื้อขายที่ดินซื้อกลางสำหรับผู้ที่อยากซื้อที่ดินและก็ผู้ที่อยากขายที่ดินเนาะ มาพอกันเป็นประจำประจำครับ ช่วงนี้ก็รั่วๆเนี่ย มื้อนี้มาไกลเนี่ยนะครับเนาะ ที่มาทาง อำเภอหนองหานครับ มาเยี่ยมมายามพี่น้องทางอำเภอหนองหานจังหวัดอุดร พี่น้องทางอำเภอหนองหานเพิ่นให้ความไว้วางใจ มอบความไว้วางใจให้ลุงอืดอาดหัวล้านมารีวิวซอยแหน่เพิ่นว่ามาขายที่ดินซอยแหน่เพิ่นว่า พุ่นละเจ้าตัวเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่อังกฤษพุ่นละ เพิ่นให้มาขายที่ดินซอย ลุงอืดอาดบ่มีรถเพิ่นก็เหมารถมาให้ ขอขอบคุณหลายๆเด้อ พี่น้อง ทางอำเภอหนองหาน ที่ให้ความไว้วางใจกับลุงอืดอาดถือลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดนี่ละเดี๋ยวสิออกรถใหญ่เดี๋ยวสิไปซอยขายทุกหม่องเลยสิไปทั่วประเทศเลย <laughs> มื้อนี้ก็คือเก่าครับสิพามาเบิ่งที่ดินแปลงงามๆอีกแปลงหนึ่งครับ งามอีหลีครับผมมาเบิ่งแล้วมักเลย เพราะว่านี่ครับมีไฟฟ้าแล้ว มีไฟฟ้าฮอดแล้ว มีทางคอนกรีตฮอดแล้วครับนี่ อยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับ พื้นที่เพิ่นนั้น10 ไร่2 งานกับจักตารางวา40 ตารางวาครับเป็นที่หน้านี่ประมาณ จัก9 ไร่ เป็นหม่องปลูกเฮือนต้นไม้อยู่ทางหน้านี่ก็ประมาณจักไร่หนึ่งเนาะ ดินหม่องนี้เหมาะที่สิพัฒนาต่อไปครับ บ่แม่นเป็นแต่ บ่แม่นหยุดอยู่แค่สิเฮ็ดนาครับ สิเป็นบ้านสวน ก็ได้ครับสิเป็นโคกหนองนา ก็ได้ ดีๆครับดินหม่องนี้ดีดีดี นี่เป็นด้านทางหน้าแปลงครับด้านทางหน้าแปลงนี่อยู่ทางทิศตะวันออก ติดทางคอนกรีต มีไฟฟ้าแรงสูงผ่านแล้ว แรงต่ำก็พร้อมใช้แล้วมีไงต่อไฟเขาแล้ว อยู่ ห่างจากเทศบาลตำบลบ้านเชียงนี่ประมาณจักโลเศษๆนี่แหละครับนี่ เป็นทางคอนกรีตไปจนหอดแปลงไปจนหอดใน เทศบาลเลย ไปมาสะดวกสบายครับ หน้ากว้างที่ติดทางนี่ทางด้านตะวันออกนี่ประมาณจัก40 เมตรครับนี่40 เมตร ก็ด้านทั้งข้างนี่ครับด้านทั้งข้างทั้งทิศใต้นี่ เป็นหัวไม้ก็ชัดเจนนะครับ นี่ แปลงของเฮาก็คือมี ต้นไม้มีต้นม่วงเนาะ มีต้นม่วงมีเถียงมี หยังแหน่มีสระ
แม่น้องหานได้เห็น
นี่ข้างเคียงเพิ่นก็มาอยู่ประจำแล้วครับนี่ จากเทศบาลตำบลบ้านเชียง ไปหาบ้านหนองเม็กครับนี่ไปหาทางเส้นใหญ่ทางหมายเลข22เลยนี่ ทางเส้นนี้ เหมาะที่สิพัฒนาต่อไปครับดินแปลงนี้ เฮ็ดเป็นบ้านสวนเฮ็ดเป็น หยังล่ะ ว่าง่ายๆว่าพัฒนาต่อไปได้ครับ อยู่ในนี่ก็มีต้นอย่างแน่ที่เพิ่นปลูกไว้ มีต้นบักม่วงเนาะ ต้นม่วงหลายต้น หัวนี่มันเป็นหัวไม้อยู่ครับเป็นหัวเสาไม้เป็น ลวดหนามจับ ด้านตรงกันข้ามของเฮาก็เป็นท้องนาล้วนครับนี่ มีหมู่อยู่เต็มไปเบิดเลยครับ มันอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลตำบลบ้านเชียงนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นอยู่ล่ามออกมาครับ จักโลเศษๆนี่ ยังเป็นบ้านเดียวกันอยู่ แต่ว่าพี่น้องเฮาอยู่ออกมาเต็มหมดแล้ว นี่ก็คือแนวเขตทางด้านทางทิศเหนือครับนี่ เป็นหลักหัวชัดเจนอยู่ หัวเป็นแต่ว่ายังบ่ทันแน่นหนาถาวรปานใดเนาะยังเป็นหัวไม้อยู่ ซื้อลงไปทางใต้พู้นล่ะ แล้วก็มีเดี๋ยวมี แนวพิเศษพิเศษอีกทางใต้แปลงครับนี่ ที่จะไปเบิ่ง นี่คือแปลงข้างเคียงเนาะ ดินอยู่ในโซนนี่เป็นราคาครับราคาดีครับเพราะว่า มันหม้องท่องเที่ยวเนาะอยู่ใกล้ มรดกโลกเนาะ เขตบ้านเชียงเป็นบ้าน เครื่องปั้นดินเผา ช่วงเทศกาลช่วงบ่แม่นโควิดนี่มีพี่น้อง ทั้งคนต่างประเทศทั้งในประเทศแหละมาเที่ยว หลายๆครับเศรษฐกิจดี แต่ว่าช่วงโควิดมานี่จัดงานบ่ได้ก็เลยซบเซาเนี่ย ช่วงปกตินี่โอ้ครับ เส้นทางผ่านนี่ เป็นเมืองเศรษฐกิจครับ น่าสนใจครับน่าสนใจที่ดินแปลงนี้ เข้าไปเบิ่งในพื้นที่กันครับ
น้ำก็มี จอไว้แล้ว ถ้าสิมาน้ำมา น้ำจอ ปลาอย่างนั่งปลาขาว ต้มปลา
มื้อนี้แม่ใหญ่เพิ่นพามาเลาะเบิ่งแปลงเลยครับนี่
น้ำก็มี
แม่ใหญ่บางโอ้น้ำประปาบ่แม่ใหญ่หรือน้ำหยัง
น้ำบาดาลเฮาอันนี้ก็มีบ่
โอ้น้ำบาดาล
อปลาเลี้ยงปลา
เออ
น้ำมีไฟมี
โอ้ พร้อมใช้เนาะ
บ่มีคนใส่คันนั่นก็ใส่ได้น้ำบาดาลเฮา บ่อนี่สิมีอยู่นี่ก็ปลายหน้าบ่อหนึ่งมีสองบ่อ
เออ
สถานเดินนี่ก็กว้างขวางปลูกบ้านได้
อยู่นี่ก็จัก ประมาณจักไร่หนึ่งเนาะในเดือนนี้เนาะ
จ้า
ปลูกเฮือนได้สบายเลย
ได้ กว้างขวางดีเหมาะกับเขตเกษตรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขา ก็สมบูรณ์ดี
แล้วก็มีสระนี่ น้ำบ่แห้งเนาะแม่ใหญ่เนาะยามแล้งนี่
บ่แห้งนี่ล่ะ
สระนี่กว้างจักประมาณจัก กว้างจัก20ยาวจัก30เมตรสระนี่ แม่ใหญ่ว่าน้ำมีตลอดปี น้ำบ่แห้งว่าซั่น เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ได้ เฮือน สระใกล้ๆเฮือนครับเหมาะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ในนี้ ก็ต้นไม้ก็มีหลายครับต้นแดงต้น หยังนี่ล่ะกฐินเทพากฐินณรงค์เนาะ ไปย่างลงไปเบิ่งแปลงกันครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นไร่นาทั้งเบิด เป็นไร่นานี่สิประมาณจัก9ไร่เนาะ9ไร่เศษๆเพราะว่ามันดิน10ไร่ครึ่ง
ปลายหน้าที่มีห้วยก็มีสาอันนึง มีปลาไผ่แล้วเป็นห้วย
โอ้ดินนี่เป็นดินทรายเด้อครับเด้อ ดินเป็นดินทรายมันใหญ่ๆ เป็นดินดีครับปลูกต้นไม้ ได้ไกลๆในการเลยครับนี่ปลูกต้นไม้ดีเลยครับนี่ ปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกหญ้า เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆตลาดนี่ ปลูกพืชผักสวนสุกปลูกพืชผักสวนครัวเข้าไปขายในตลาดนี่ครับนี่ ตลาดเทศบาลตำบลบ้านเชียงอยู่ใกล้ๆนี่ ปลูกสิ่งปลูกของเข้าไปขายนี่เหมาะเลยครับ นี่ถ้าบ่ดุปานนั้นก็ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น โอ้ดีดีดีครับ เหมาะครับดินแปลงนี้ ที่เหมาะไปกว่าหันก็คือทั้งท้ายแปลงก็ติดห้วยอีกครับ ติดห้วยเราสามารถเอาน้ำขึ้นมาใช้ได้เลยครับเป็นห้วยสาธารณะเนาะห้วยส่วนรวม เป็นไร่นาสัก2ไร่เนาะ ไร่นา2ไร่ต่อกันลงไปเลย2แถวต่อกันลงไป มันสิไปกว้างข้างหลังนะครับ ด้านทางหน้าที่ติดทางนี่กว้างประมาณ40เมตร แต่ว่าด้านทางหลังมันสิกว้างออกประมาณ60กว่าเมตรครับ ความยาวนี่ประมาณจัก340เมตรครับนี่ ดินเพิ่นไถไปแล้วเตรียมไว้แล้ว ดินเป็นดินทรายครับ ทราบผมก็คือเก่า คนขี้คร้านคือผมนี่คือเก่าบ่เฮ็ดนา สิเฮ็ดนาไร่เดียว ยังยืนยันความเก่าอยู่ คิดออกแล้วว่าเฮ็ดนาแบบปาเนตเฮ็ดนาแบบดร.เกิกนะ1ไร่ได้6ตันนะ เฮ็ดเอาไร่เดียวเขียนๆเฮ็ดดีๆพอส่วนที่เหลือเนี่ยปลูก ไม้ผลไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจ ไม้ยูงไม้ยางไม้ พะยูงฮวงหัวลีนั่น ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจเนี่ยโอ้ดีดีครับนี่ ว่าดินก็ดี ดินดีน้ำดีทางดีไฟดีครับ หาหม่องติ แปลงนี้ยังหาหม่องติบ่เห็นยังหาจุดด้อยบ่เห็นครับ ย่างเลาะมันทั่วกันนะจังสิบอกจุดด้อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ย่างมาเครื่องทงแล้วยังหาจุดด้อยบ่ได้เห็นอยู่ แล้วก็ บ่เสียหลายครับแปลงนี้ บ่มีโพนมีหยังครับบ่เสียหลาย ลักษณะของพื้นที่ก็เป็นที่หาบๆครับนี่ มันสิบ่ค่อยแห้ง เป็นที่หาบๆเป็นที่เสมอกัน เป็นดินหาบดินเสมอ เวลาฝนตกมามันก็สิบ่ไหลแห้ง คันแท้ก็สิบ่ขาดครับ ดินเป็นดินแบบเดียวกันเบิดเลยครับนี่ เหมาะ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  นี่ครับพี่น้องคนมาอยู่ประจำเลย ย้ายออกมาเรื่อยๆเนาะ ได้ไฟ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก คนก็ขยายออกมาเนี่ย นี่ครับมาเบิ่งไต่แปลงกันครับด้านทางใต้แปลงนี่ แนวเขตมันก็ชัดเจนอยู่ครับคันแท้คันนี้ซื้อยิงเลย แล้วก็สิมีหัวลวดน้ำ แล้วก็มีเสาไม้ เป็นระยะระยะ นี่ครับ เป็นหน้าแถวเดียวเนาะ ทั้งเทิงนี่เป็นสองไฮเป็นสองแถวอยู่แต่ว่ามาทางใต้เป็นแถวเดียว ก็เบิ่งง่ายๆครับ ความกว้างข้างใต้นี่ก็ประมาณ60เมตร ทางใต้นี่ก็เป็นขั้นคู่ครับขั้นคู่ที่เป็นขั้นคู่ที่เพิ่นลอกห้วยขึ้นมาครับ นี่ครับ แล้วลอกขั้นคู่ก็สิมีกอไผ่เนาะ กอไผ่ป่า ขั้นคู่ก็สิเป็นกอไผ่ป่านี่นะครับห้วย หยังก็เนาะ ห้วยหินครับนี่ ว่าห้วยหิน มีน้ำตลอดปีครับน้ำบ่แห้ง สามารถเอามาใช้ได้ครับนี่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ ความกว้างก็สิประมาณ10 เมตรนี่ครับนี่ห้วยนี่ แต่ว่าเป็นห้วยลอกแล้ว มันนั่นน่ะเนาะมันนั่น น้ำไม้ไผ่ป่าลงไปบ่ได้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งหม่องมันแปลน ด้านทางใต้แปลงของเรานี่มัน ติดกับห้วยหินนี่ตลอดแนวเลยครับ ประมาณ60 เมตรนี่ติด ตลอดแนวเลย ถึงสิติดห้วย ก็บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมครับบ่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม เพราะมีหม่องระบายอยู่แล้ว ห้วยมันก็เป็นห้วยน้อยเนาะ ซ้ำกันก็เป็นหม่องระบายน้ำครับ น้ำบ่ท่วม เวลาน้ำหลายๆยามน้ำฝนมานี่เขาก็ระบายลงห้วยนี่ นี่ครับความพิเศษลงมาทางใต้นี่ ดินสิต่างกันกับทางเทิงครับ มันสิเป็น อยากออกดินเหนียวอยากออกดินท่ามครับนี่ แบบนี้แหละครับดินที่เฮ็ดข้าวงามนี่ ถ้าผมเฮ็ด4 ไร่นี่ก็พอนี่4 ไร่นี่สิประมาณไร่หนึ่งนี่ เฮ็ดนาแบบปานีตแบบด็อกเตอร์เกิกครับด้านทางใต้แปลงเฮาก็ยังมีสระอีกครับนี่ สระนี่ ที่จริงบ่แม่นสระเก็บกักน้ำหรอกครับนี่อันนี้สระรอเอาปลาเนาะ <laughs> เวลาน้ำขึ้นเนาะ ปลามันก็สิขึ้นมาจากห้วยนี่ มันมีกอไผ่เนาะ มันลงไปเบิ่งยาก เวลาน้ำขึ้นปลามันก็สิขึ้นมานำน้ำ สระนี่ก็เป็นสระรอเอาปลานะครับ กว้างจักประมาณ15 เมตรยาวจักประมาณ25 เมตรนี่แหละนี่ครับ ลึก3 เมตร เป็นสระกินปลาครับนี่ ปีนี้เขายังบ่สูบ ปลายังบ่อนอยู่ ดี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 ครับถือว่าอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อม แต่ว่าเสียอย่างเดียวเสียแต่เจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเนาะ เจ้าของเพิ่นบ่ได้มาอยู่ดูแล ก็เทียบกับแปลงอื่นก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าแปลงอื่นเจ้าของเพิ่นบ่ได้ดูแลก็ สิมีหญ้ามีหยังรกมีต้นไม้รก อันนี้เจ้าของเพิ่นบ่ได้ดูแลก็ยังดีส่ำนี้อยู่ก็ถือว่า แต่ว่าสุดยอดครับเป็นนาที่ดีครับนาที่งาม ดินดีน้ำดีไฟดีทางดี เอาจั่งใดอีกครับ <laughs> ถือว่าสุดยอดแล้วครับส่ำนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นแนวเขตอีกด้านทางหนึ่งครับเป็นด้านทางทิศนี่ก็ด้านทางทิศใต้นี่ ด้านทางทิศใต้นี่ก็เป็นคันแท่คันซือลงมาเลย ก็มีหัวอยู่ครับ มีหัวไม้ ชัดเจนอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันมีลวดหนามทางนี้ ก็ชัดเจนอยู่แล้วครับนี่ เบิ่งง่ายๆอยู่ แปลงข้างเคียงก็เป็นทุ่งนานะครับ ทางใต้แปลงข้างเคียงนี่เพิ่นก็ขุดสระไว้เอาปลาคือกันครับนี่ ทางใต้มันไกลห้วยขุดสระไว้เอาปลาไว้กินปลา เลาะทั่วแล้วครับดินแปลงนี้10 ไร่2 งานกับอีก จักตารางวาก็ กับอีก40 ตารางวานี่ ผมเลาะเบิ่งทั่วแล้ว ยังหาจุดด้อยบ่เห็นเลยครับ ถือว่าดินแปลงนี้สมบูรณ์ที่สุดครับ เราสามารถสิต่อยอด สามารถสิพัฒนาไปได้อีก เบิ่งกันชัดๆแบบ360 องศานะครับเนาะ ด้านทางใต้นี่ด้านทางติดห้วยนี่กว้างประมาณจัก60 เมตร ความยาวนี่ประมาณจัก340 เมตร ด้านทางหน้า ประมาณจัก40 เมตรครับด้านที่ติดทางนี่ มีหนทางคอนกรีตผ่านมีไฟฟ้าผ่าน มีน้ำใช้ก็เป็นน้ำที่เพิ่นเจาะบาดาลครับ เพิ่นเจาะไว้แล้ว แล้วก็น้ำใช้ในการเกษตรนี่ก็เป็นน้ำห้วยครับ ดินก็เป็นดินดีครับ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก ที่สามารถพัฒนาเป็นโคกหนองนา หรือเป็นเฮ็ดเป็นบ้านสวน หรือสิ ปลูกไม้เศรษฐกิจ หรือปลูกพืชผักสวนครัว ส่งตลาดเทศบาลตำบลบ้านเชียงนี่ สามารถเฮ็ดไปได้ต่อยอดไปได้เลยครับ ดินเป็นเหมาะเหมาะเหมาะครับเหมาะอีหลีครับ ดินแปลงอื่น ยังหาหม่องติง่ายๆครับดินแปลงนี้ ผมเบิ่งแล้วบ่มีหม่องติเลยครับ ท่านใดที่กำลังหาเนาะดินที่สมบูรณ์ที่สุด ที่พร้อมที่สุด เพราะว่าดินแปลงนี้ โอเคเลยครับดินแปลงนี้โอเค โอเคที่สุดเลยครับดินแปลงนี้ผมให้ที่สุดไปเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเด้อ เป็นยังไงครับ พะเลาะเบิ่งทั่วแล้ว พอสีชัดเจนอยู่บ่ กับ แปลงนี้สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมยืนยันผมการันตีได้เลยครับว่าเหมาะอีหลีคักอีหลีงามอีหลีครับ มีทางคอนกรีตผ่านมีไฟฟ้า มีน้ำใช้ดินดี จักสิเอาดีไปส่ำใดอีกเนาะ พื้นที่10ไร่2งานกับ40ตารางวา เพิ่นสิขายยกแปลงครับยกแปลง2.5 ล้าน เป็นโฉนดครุฑแดงนส4 จแล้วบ่ติดจำนองนะครับเด้อ เนาะคันสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ที่เบอร์ อันนี้บ่แม่นเบอร์เขาลงเอิดอาดนะครับเด้อสิเบอร์เอาเบอร์แม่ใหญ่ แม่ใหญ่หยังก็เบอร์แม่ใหญ่บางกับเบอร์ไอ้ยาว ไว้ให้ ถ้าสนใจก็อยากมาเบิ่งแปลงก็โทรมาหาเพิ่นเลยให้เพิ่นพามาเบิ่งเลย หรืออยากสอบถามราคา คันว่ามันงามแล้วก็ บ่ต้องต่อราคาเพิ่นครับต่อขึ้นก็ได้คันถูกใจนะ <laughs> ถ้าผมสิบ่ต่อราคาเลยครับนี่ เพิ่น10ไร่2งาน40ตารางวาเพิ่นจะขายยกแปลง2,500,000 บาทครับ ดิน ที่บ่ตายครับ ดินที่จะสามารถพัฒนาได้ สามารถต่อยอดได้ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเด้อด่วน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  มันซ่าแล้วบ่ทันแล้วครับดินแปลงงามๆแบบนี้ สุดท้าย ก็ขอขอบคุณ อ้ายชายเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่อังกฤษเพิ่นยังมอบความไว้วางใจให้เนาะ ให้ลุงอาจมาซอยขายให้ ขอขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ของลุงอึดอาดเขามาติดตามเขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งเขามาอุดหนุน เขามาเป็นหมู่เป็นพวกเป็นอ้ายเป็นชายมาเป็นพี่เป็นน้องลุงเอิดอาด ขอบคุณทุกทุกคนนะครับเด้อ ที่ให้ความไว้วางใจที่ให้ความเมตตา ลุงอึดอาด ย้ำครับย้ำย้ำ ถ้าผมถือลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดนี่แหละผมสิออกรถใหญ่ สิไปซอยขายทั่วประเทศเลยบัดนี้ <laughs> พี่น้องทางใดมาอยากขายสิไปซอยเลย ว่าก็เข้าใจดีเนาะ ผู้ที่อยากขายเพิ่นก็ จำเป็น แต่ละคนก็ คันบ่จำเป็นก็บ่อยากขายดอก แต่ละเจ้าเพิ่นจำเป็นเพิ่นอยากใช้เงิน เพิ่นจึงอยากขายลุงอาจก็เข้าใจหัวอกเพิ่นดี แต่ละคนก็ จำเป็นทั้งนั้นแต่ว่าบางคนก็จำเป็นหน่อยบางคนก็จำเป็นหลายเนาะ ช่วงภาวะ จังซี่เศรษฐกิจช่วงภาวะเศรษฐกิจจังซี่ ก็เอ้า ท่านใดที่มีกำลังทรัพย์ หรือกำลังมองหาที่ดินแปลงงามๆ ก็ ถือว่าบ่แม่นได้เฉพาะดินครับ ยังได้ซอยกันคือผมว่านั่นล่ะ ได้ซอยเจ้าของดินแน่ ได้ซอยเรื่องอึดอาดแน่ได้ซอยเฮ็ดบุญแน่ ขอขอบคุณอีกเทื่อนึงครับ ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง หมู่พวกของลุงอึดอาดทุกๆคนนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ ยอดผู้ติดตาม ใกล้สิครบ 2,000 คนแล้วครับนี่ 1,990 แล้ว เลือดเขาเบิ่งอีกบัดนี้สิครบ 2,000 กับบ่จักนี่ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เป็นกำลังใจที่ซอยติดตามลุงอึดอาดหัวล้าน เป็นอย่างดีเลยครับ ถ้ามี แนวใดที่ลุงอึดอาดที่พ่อซอยได้ก็ ยินดีซอย ทุกอย่างครับผม ก็ ขอให้ทุกๆคนเนาะปลอดภัยจากโควิดมีเงินมีทองใส่ให้ร่ำรวยร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพุ่นละรวยแล้วก็ มาแบ่งลุงอึดอาดใส่นี่เด้อ <laughs> อ่ะคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะ ขอบคุณมากสวัสดีครับ